ไปหน่อยไปหน่อยโอ้อดูกระต่ายโจ๊ะโจ๊ะตัวอะไรวะทำไมมันอยู่รวมกันบ้างกระต่ายกระต่ายน้องเดียวมาดูกระต่ายนี่กระเตื้อ นี่กระต่ายสารพัดเลยอุ้มหน่อีุยดมันกินผักอยูอผักมาให้มันไหม่ฮะไม่รู้เหรอพ่อก็ไม่เคยอุ้มได้หรอกระต่ายไม่นั่นแต่ว่ามันจะให้จับไมเั้อุ้มจิงโจ้ไปอุ้มจิงโจ้ไหมตกใจ กเินโจกอรูนเพิเ <pantry> ป <breaking> ็นขาตัง <assunto> ก น้องเดียวผักมให้มันหน่อยเร็วนี่โอ้ยตัวย่างใหญ่อะขอผักหน่อยโอ้โหจิกโจ้าวัดีมากเลยครับมึงเบื่อผักกันไหมอ่ะมีกินฟางเหะมันมันกินสลัดกนได้สลจิกโจมันชอบสลัดอมอไม่ไม่ม่ จอไม่กาจจบไม่ตายจับ่กตาย้ามาาผันน่ะอ้าหนูให้มหน้ามืดห้ามืไม่ออกกำลังกายไม่มันบอบล้ไมจกขาวใครกินของใครก็ใ้น อเอ้ยตัวนี้น่ารักกว่เาเนี่ยมันน่ารักมาก<ๆ>มันดิ้นไหมมันดิ้นจออกแล้ว,วมันไม่อยากอยู่คนใจร์ไลค์กับสายดำอะไรมาดมขาม <f air> าดมขาพ่อ มึงเดิมอะไรมันกินฟางฮะน่ารักมันนี่มาโอ้ไอ้้ไอ,อพวกนี้น่ารักที่สุไอ้ตัวข,าขา้าวกลอนจิ๊งโจ้ตัวนี้นิ่งมากจิ๊งโจ้ชอบสลัด ตายตามงียบๆแตกมือกูซะลับเนี่ยนายตัวที่น้องค่อนี่น่ารักอ่ากับไอตัวนี้เนี่ยตัวเท่าๆนี่น่ารักจับหน่อยจับหน่อยครับจับหน่อยจับหน่อย มัน,ม,ม,นม,มันตึงมันเป็นธรรมชาติกระต่ายกระตา่ะตายมันไม่ใช่คนใจ